วันนี้มาเจอกับน้องซูชิเช่นเคยครับ หลังจากคลิปล่าสุดทำคลิปสอนใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบสบายๆครับก็คือ สอนวางครับซูชิ เดินเข้าวงครับ เดินยังไงครับ เวลา เท้า ขวานำเท้าซ้ายเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถนัดมือขวาครับ แต่ถ้าถนัดมือซ้ายก็ เท้าซ้ายก็นำเท้าขวานะครับสำหรับใครที่ถนัดมือซ้ายนะครับการจับลูกของซูชิครับ จับยังไง
สามนิ้วหลักเหมือนเดิมครับ
3 นิ้วหลักเหมือนเดิม
ครับ แต่เพิ่มเติมคือห่อขึ้นมาครับ
แล้วก็ เพิ่มเติมคือห่อเห็นไหมมันอยู่ปลายนิ้วแล้วก็ห่อขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเทคนิคง่ายครับห่อเพราะว่าเวลาปล่อยมันจะได้ม้วนใช่ไหมแล้ว 2 นิ้วล่ะ
ใช่ครับ สองนิ้วก็ประคองไว้ครับ
ประคองไว้คือจับ5 นิ้วใช่ไหมนิ้วโป้งก็จับด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ซูชิลูกวางถนัดแบบไหน half ไหล drop half drop ครับ เอา half drop นะครับ เดี๋ยวก่อนจะ วางก็คือขอดูช้าๆก่อนจะเพิ่งปล่อยลูกนะครับเผื่อให้คนที่อยากเรียนรู้นะครับ ดู ช้าๆจังหวะช้าๆก่อนย่อแล้วก็ ยกนี่ครับ ลูกจะอยู่ประมาณศีรษะเลยใช่ไหมระหว่างปล่อยใช่ไหมจะได้คุมลูกอยู่ ที่ลูกปล่อยสูงเนี่ย เพราะว่าจะให้ลูกมันย้อยใช่ไหมแล้วเวลาตกเนี่ยมันจะคุมลูกอยู่เอาครับ มาดูจังหวะด้านหลังของ น้องซูชิครับ ดูการปล่อยลูกแล้วก็จังหวะของมือครับ ลูกนี้ย่อแล้วก็ ยก นี่ครับ ตกแล้วก็ หยุดหน้าแก่นสวยงามครับ ลูกที่สอง ย่อแล้วก็ ปล่อย เข้าในวงครับสวยงาม ลูกที่สามย่อแล้วก็ค่อยปล่อยลูกครับ ลูกหมุนตรงๆครับนี่ครับ ตกแล้วก็เดินนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าลูกเป็นยังไง ลูกแรกเนี่ยจะอยู่หน้าแก่น ส่วนอีก2ลูกเนี่ยจะเข้าวงนี่ครับ ก็ถือว่า การวางได้ดีนะครับ ถือว่าวางคุมโซนได้ดีเวลาไปเล่นจริงนะครับ ดูจังหวะด้านหน้าครับนี่ครับ ลูกนี้เหมือน คล้ายๆกึ่ง drop ครับ นี่ครับฮับตกแล้วคุมน้ำหนักเอาครับ ยังอยู่ในวงครับ ลูกนี้ตกแล้วก็ หยุด นี่ครับ ถือว่าอยู่ในโซนนะครับซูชิครับ มาดู ลูกวางของน้องรุ้งนะครับ ไปต่อระดับประเทศนะครับ เป็น นักกีฬาเปตองประเภท เดี่ยวแล้วก็ทีมนะครับ เดี่ยวได้เหรียญเงินทีมก็ได้เหรียญเงินนะครับ มาดูการจับลูกของรุ้งก่อนอันดับแรกเลยการเดินเข้าวงครับ เดินยังไงรุ้งเท้า ขวานำเท้าซ้าย เพราะว่าเราถนัดมือขวานะครับ ส่วนใครถนัดมือซ้ายก็เท้าซ้ายนำเท้าขวานะครับ การจับลูกจับยังไงกี่นิ้ว
จับหั่น
จับ5 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ ให้ล็อกข้อล็อกยังไง ล็อกข้อล็อกเข้ามาอีกล็อกเข้ามาอีกนิดนึงนี่นะครับ จะได้ กระชับ นะครับ เหมาะสำหรับ มือนะครับ ใช้ลูกอะไรอ่ะ ลูกใสดีมากเลย เอ็มเบมใช่ไหมนี่ครับเอ็มเบมครับ ได72ขนาด680เนาะ วิธีจับลูกจับ5นิ้วอย่างที่บอกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ลูกวางของน้องรุ้งนะครับ อันดับแรกเลย เราวางแบบไหนครับ drop หรือ half ฮะ drop นะครับ อันดับแรกเลยดูท่าก่อนจะเพิ่งโยนนะท่าจับลูก ย่อแล้วก็ยกยกก็ประมาณหน้าตัวเองใช่ไหม ประมาณหน้าโอเคครับ มาดูจังหวะการ drop ของน้องรุ้งด้านหลังครับ นี้ ยก ตกหน้าวงนะครับ drop สูงกว่านี้หน่อยลุงลูกนี้ยก นี่ครับ ตกแล้วก็หยุดในวงนะครับ เดินนิดนึงครับ1 ศอกครับ ตกหน้าลูกเป้าแล้วก็เดินครับ นี่ครับ ครับ ง่ายๆครับลูกนี้ครับ ลูกที่สอง นี่ครับ ตกแล้วเดินเข้าวง ลูก ที่สามตกแล้วเดินเข้าวงง่ายๆครับ ลูกฮาร์ฟเอานะครับ แบบนี้ครับ คุมน้ำหนักสวยงามครับลุง